หอมก็ได้ มันนี่มาโคนบ่ ไม่แฟนนี่แม่
บ่ บ่ได้เอ้ย
บ่
บ่ได้ใส่สุด
มาแม่ มาโคนบ่ คนมาเบิ่งนี่
จักโล 3 โลกว่า
เอ้ย จังหวะ แต่อยู่ที่ 5 ต้นๆ เราอะ ทุกคนนี่ เอ้ย
500 กว่า
ในบางน้ำมาทุกคนนี่ เฮ้ย
ค่าแรงมื้อหนึ่งบ่พอ
บ่ บ่พอบ่ เอาไปมื้อครึ่ง บ่พอบ่ประมาณนี้ นี่ คนเบิ่งนี่เนาะ ทุกคนเห็นไหม ทุกคน ให้น้ำนี่ ตรงนี้ไม่มีน้ำ ทุกคนมาเบิ่งกันนี่ มา นี่ คนมาเบิ่งกัน
โอ้โห เสียดู เสียดู
ทุกคน เออ เบิ่งกัน นี่ เป็นได้ เออ เอาดู พอดีบ่ ล็อกนุ่มในบ่ นี่ เออ โอ้ย ทุกคน มา มา เบิ่งกัน จังได้นะ
เป็นตาอ่อนเถอะ
พี่มาเบิ่งทำไม อ่อนไม่แข็ง
โอ้ย เปลือกหนาใช่ไหม
หนาบ่ เอ้า ลองเบิ่ง อ่อน อ่อนไม่แข็ง ดูทุกคนนะ
โอ้ย สีเป็นตาอ่อน
อ่อนบ่เฮ้ย ลองดู
แต่ไม่แซ่บ
บ่แซ่บบ่
แซ่บเลย
บ่ เอาลองดูนี่ อ่อนหรือแข็งนี่นะ ลองดู อ่อนหรือแข็ง ลองดูนี่ เออ โอ้ เนื้อฉ่ำๆ บอกนะ ลองเบิ่งกันนะ เป็นไงฮึ เข้าท่าหรือบ่เข้าท่า เข้าป่าหรือเข้าทุ่ง ทุ่งท่า จั่งใด
พอกลางๆ บ่สุดยอด
โอ้ โคตรเบิ่งนะ
บ่หวานมัน
บ่
เป็นน้ำ
ที่จังมันบ่แก่เขาตัดขายก่อน ตัด
มันบ่แก่ บ่มัน
คือว่าเนาะ
หวานก็หวานหน่อย
บ่ หวานน้อยติ เนาะ ทุกคน
บ่ได้ตั้งใจ
เอาไงแม่ บางลูก อยากกินสะดวกกันลูก เป็นไง ได้ไหม เอาไงลองดู
เอ้ย เอามาแกะ
แล้วลองนี่ นี่ ทำไมนี่นะ
จะได้
เออ บ่ได้ตายที่มันลองกินตัวของแท้ของมันนี่ อันนี้นะ มันเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของมัน ของมันของแท้ของมัน
โอ้ย
โคตรมันอ่ะ เฮ้ย
เอาคือ อันเม็ดเดียวมื้อนั้นยังหวานสิ
บ่
กินกับข้าวนี่บ่ค่อยหวาน
บ่
บ่ค่อยหวาน บ่ค่อยมัน
เป็นนั่นเป็นอันนี้บ่เป็นไอ้เนื้อนอกกับนอกเนื้อในบ่รู้จักไหนทำไม
ทุเรียนบ่แก่
บ่ แสดงถึงหน่วยแก่ที่เอามือทำเนาะ เบิ่งกันนะ
บอกเพิ่นว่าบ่ค่อยหวาน
บ่
มันอ่อนนะคะ มันอ่อน บ่หวานบ่มัน
บ่
บ่ได้
หวานน้อยเนาะ แต่ไม่มัน
หวานน้อย
ใช่ไหม
มัน
หวานน้อยบ่มัน
หวานน้อย เออ
โอ้ ทุกคน สรุปว่าคือ หวานน้อย ไม่มัน คุณว่า
เอาที่เม็ดเดียวมื้อนั้นแซ่บ
บ่ มันเป็นยังไงครับ เม็ดเดียวบ่
มันหวานมันแล้ว กินกับข้าว
เป็นเม็ดเดียวบ่ เธอเก่งมานะ
เม็ดเดียว
ซุกคนนี้บ่มานะ
มันแก่ดี
อันนี้มันหามๆ ทุกคนนี่ เพราะน้องนุ่มในหรือว่าเนื้อไก่ฉีกเลย
หามคันทุเรียนแก่มันก็หวานมัน บ่ อันนี้มันบ่แก่
แต่ว่าได้ความห่ามของตัวนี้ครับ ผิวแห้งๆ นี่ โคตรเบิ่ง
กินกับข้าวก็ได้ มันบ่หวาน
บ่ได้บ่
มันหวาน
เอาน้ำตาลมาห้อยก่อนบ่ มันกินได้
ให้กันไปกินน้ำตาลแบบว่าจะกินทุเรียน
สรุปก็คือกินมาทุเรียนเน่าลิ้นบ่ สรุปว่าฮะ โอ้ ห้ามกินใส่ข้าวกินเล่นบ่ สรุปว่า ทุกคน
เอาสุกแล้วบ่าเดี๋ยวเอา บ่ ห้าม
นี่ผมทุกคน นี่ทุกคน คือ เห็นไหม มันข้าวสำหรับมีเป็นหนึ่งวันแบบนี้นะทุกคน กินไปทุกคน โอเค เป็นไร เดี๋ยวพอเราบอกให้เลย เห็นว่าปลาเราบอก ก็เป็นที่ไหนวะ
แบบเอ็น ค่ะท่านผู้ชม
เราบ่แอนติ
ค่าแรงมื้อหนึ่งบ่พอเด้อ ทุเรียนหน่วยนี่ ทุเรียน ค่าแรงมื้อหนึ่งกับครึ่งมื้อจัง
เหรอ เป็นมื้อครึ่งบ่
เป็นมื้อครึ่งจังได้ทุเรียนหน่วยหนึ่ง โอ้ แถมบ่หวานบ่มันพอ
เหรอ หวานน้อยไม่มันบ่
มันสะใจเลย
โอ้ สรุปว่าเป็นหวานน้อยไม่มันทุกคน เป็นว่าได้
อยากเอาไปเจ้าของคนชิมเด้ มันเหมือนอะไรจังได๋
มันหวานน้อย เป็นหามๆ กรอบนอกนุ่มในบ่เนี่ย เป็ดหางฉีกบ่
กรอบนอกนุ่มในก็แซ่บ คันแม่นทุเรียนมันแก่เนี่ย
แม่นบ่
ต้มเพิ่มแข็งๆ
สรุปว่าอันพ่อแซ่บเลย ปิดลงมานี่ ถึงขั้นแล้วสบายแล้วบ่ กูเด็ดเลยบ่ ต้องมันสีเนาะ เฮ้ย ทำท่าเนาะ นี่
เอาเลย ท่านผู้ชม